เลยนะครับผมราคาที่ผมแจ้งเป็นราคาทุนของเต็นท์นะครับ เอาให้เคลียร์นะเอาให้เคลียร์เป็นราคาทุนของเต็นท์แต่คุณถ้าเต็นท์ซื้อไปแล้วพี่ไปซื้อคันนี้ตามนะครับผมพี่จะโดนบวกไปประมาณ ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น บาทนะครับนะ แต่นี่คือรถหมดสัญญาเช่าขายตามสภาพ ป้ายทะเบียนหายอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องห่วงผมแจ้งคัดป้ายทะเบียนใหม่ให้ได้สำหรับอะไรต่างๆนะป้ายทะเบียนหายป้ายภาษีขาดก่อนที่จะส่งมอบเนี่ยถ้าผมเห็นถ้าผมเจอผมแจ้งคัดป้ายทะเบียนป้ายภาษีให้มีแคปไหมครับแคปอีซูซุหรือว่าโตโยต้าครับพี่นะครับผมแคปอีซูซุหรือโตโยต้าครับอ่ะนี่คือรถหมดสัญญาเช่าอีซูซุปีสองพันยี่สิบสามเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อ่ะมาดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์เมื่อกี้คันเมื่อกี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมอ่ะมาดูคันนี้ เลขไมล์เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นหกพัน เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับผมเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน